หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
หนูอยาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรา2คนนะครับในเจาะประเด็นข่าว 7HD ครับพบกันวันนี้ครับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมวันเด็กแห่งชาตินะ 11 มกราคม 2568 ครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะพบกับเด็กชายเกณฑ์ศิษย์เด็กหญิงปิ่นปีนัทแล้วก็เด็กหญิงบุ๋มอีกหนึ่งคนล่ามภาษามือของเรา
ครับ
<laughs> แล้ววันนี้มาเจอกันในวันเด็กแห่งชาติแหมบรรยากาศฉากลงฉากหลังของเรานี่คือสดใสมาก
ครับ
ได้ย้อนวัยเนาะ
นี่นะแล้วก็มาพร้อมกับคำขวัญวันเด็กนะครับของนายกรัฐมนตรีนะทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
ด้านหลัง ที่เลือกเอง
ใช่
เราก็สนับสนุนให้เด็กๆทุกคนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่
ครับ
แล้วก็ของสังคมวันนี้กิจกรรมเยอะคุณผู้ชมในหลายพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศมาฝากกัน
ฮะ
หลายจุดหลายจุด
นะ รายการเราวันนี้ยกพื้นที่ให้กับน้องๆในวันเด็กแห่งชาติเดี๋ยวมีให้ติดตามกันแน่นอนแต่ว่า